สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม แพง เสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญห้าบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญห้าบาทเหรียญนี้นะครับท่าน เรามาดูครับว่า เหรียญเรามาดูครับว่าเหรียญนี้จะเป็นปีพศอะไร จำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่ และที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ ราคาของเหรียญก็อยู่ที่นี่แหละครับท่านสำหรับ ยู เอ็น ซี แล้ว นักสะสมมือสมัครเล่นจะไม่ค่อยมีกันหรอกครับท่าน อย่างผมอีกคนหนึ่งครับเข้าวงการมาเจ็ดแปดปีทีแรกว่าจะไปรับ เปลี่ยนอะไรแล้วครับท่านแต่ได้ยินเขาประกาศออกมาว่า กองกษาปณ์จะเริ่มเก็บ เหรียญรอเก้าเหรียญรอเก้าเข้าไปทำลายแล้วครับท่านนั่นแหละคือถึงไปก็คงไม่ได้แล้วครับท่านเพราะเขาต้องเอาจาก กองกษาปณ์นั่นแหละไปทำลายก่อนครับ ก่อนที่จะมา เก็บอยู่ข้างนอกครับท่านเพราะ อีกไม่กี่ปีข้างหน้าเขาบอกว่า เขาบอกว่าสิบปีข้างหน้านับตั้งแต่ปีหกหนึ่งครับอีกสิบปีข้างหน้าเขาจะยกเลิกการใช้เหรียญรอเก้าไปแล้วครับท่าน ให้เหลือเฉพาะเหรียญรอสิบเจ้าเดียวเดียวเท่านั้นเองนะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญมันของเหรียญนี้นะครับ เป็นลักษณะของเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับท่านเก้าเหลี่ยมนะครับเก้าเหลี่ยมนะครับท่านนับดูก็ครับว่าเก้าเหลี่ยมไหมนี่ครับลักษณะแบบนี้นะครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดชครับท่านตัวหนังสือรู้สึกจะบางไปนิดนึงนะครับท่านไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับ ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่านแต่ก็เห็นชัดเจนอยู่นะครับท่านซึ่งจะบางไปเท่าไหร่ครับ ดูดีครับ แล้วก็บรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับคมชัดเจ๋วไหมเหรียญนี้สวยงามมากนะครับท่านทั้งๆที่ยังไม่ได้ทำการล้างเลยครับก็ยังโอเคอยู่นะครับนี่สวยงามมากครับสุดยอดจริงครับท่าน ถ้าทำการล้างแล้วจะดีกว่านี้แน่นอนครับแต่นี้ยังไม่ได้ทำการล้างอะไรเลยมันก็เป็นสภาพแบบนี้นะครับท่าน เรามาดูขอบเฟืองครับขอบเฟืองเหรียญนี้ขอบเฟืองเป็นยังไงบ้างครับเนี่ยโอ้ยสุดยอดครับท่านขอบเฟืองครับดูดีครับเนี่ยเห็นไหม นี่ขอบเฟืองครับ จริงเป้งมากเลยครับขอบเฟืองเนี่ย ไม่มีรอยบุบรอยบี้เลยครับท่านปกติแล้ว เหรียญที่ได้มาแต่ละเหรียญครับมันจะรอยบุบรอยบี้เยอะครับคือมันหล่นพื้นกระแทก พื้นแล้วหล่นหลุดจากมือไปกระแทกพื้นแล้วคือเอาเหลี่ยมลงก่อนแน่นอนครับท่านแต่ว่ามีอยู่ครับจุดหนึ่ง แค่นั้นเองครับท่านที่มีอยู่ไม่ใช่ไม่มีครับมีอยู่จุดแรกครับท่าน จุดเดียวแค่นั้นนะครับที่เห็นอยู่เมื่อกี้เนี่ย เรามาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับท่านเป็นพระเศียรใหญ่นะครับเนี่ย ไม่ใช่พระเศียรเล็กนะครับพระเศียรใหญ่นะครับมันจะบางไปอย่างนี้นะครับตัวหนังสือมอง บางคนถ้ามองตาเปล่าแทบจะมองไม่เห็นนะครับท่านแต่นี่ผมซูมกล้องเข้าไปครับมันเลยเป็นสภาพแบบนี้ครับท่าน มาดูด้านหลังครับเนี่ย ประเทศไทยครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดครับท่าน สองห้าห้าเจ็ดนะครับ เห็นไหมครับแบบนี้มันแทบจะไม่เห็นแล้วครับนี่มองแบบนี้ครับ เพราะว่ามัน ถ้าวางลงต่ำแบบนี้จะไม่เห็นครับท่านถ้าผมยกเว้นผมจะซูมกล้องเข้าไปอีกนิดหนึ่งครับท่าน สองห้าห้าเจ็ดนะครับ ส่วนตรงกลางคือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามนะครับท่านแต่ก็เห็นพอเห็นอยู่นะครับท่านเพราะว่าซูมกล้องเข้าไปแล้วมันก็เห็นชัดเจนอย่างนี้ครับแต่ว่าไม่ซูมกล้องแล้วก็มันจะบางไปนิดหนึ่งครับนี่สวยงามนะครับ แล้วตามมาตามลงมาอีกนิดนี่ครับคือนี่ครับ กระเบื้องครับโอ้โหสุดยอดครับเห็นชัดเจนเลยครับเนี่ยกระเบื้องครับ ที่ปลายปากกาผมขีดอยู่นี่ครับสังเกตดูดีนะครับตรงนี้ครับ แล้วก็ล่างสุดคือห้าบาทไทยแล้วก็ห้าบาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนี้นะครับท่าน สองห้าห้าเจ็ดนี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ยี่สิบสี่มิลลิเมตรน้ำหนักหกกรัมเท่านั้นเองนะครับท่านแต่ว่าจำนวนการผลิตครับน่าเกลียดมากนะครับสองร้อยสี่สิบเก้าล้านหนึ่ง สองแสนหนึ่งหมื่นเหรียญนะครับท่าน สองร้อยสี่สิบเก้าล้านสองแสนหนึ่งหมื่น หนึ่งสองสองแสนหนึ่งหมื่นเหรียญนะครับท่านโอ้โหเยอะ พอสมควรนะครับท่าน ในระดับ ยู เอ็น ซี นั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับท่านสำหรับ ปีสองห้าห้าเจ็ดนี้นะครับ ห้าสิบบาทนะครับสำหรับ ยู เอ็น ซี นะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกที่เหรียญละสิบบาทถึงสิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับ